สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องโค้ชวาสนานางฟ้าไลฟ์ออนไลน์ค่ะ วันนี้ค่ะก็เก็บเอาความรู้ดีๆค่ะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ โค้ชมานั่งอยู่ที่สวนนะคะ แล้วก็มาเดินออกกำลังกาย แล้วก็ได้เวลาในการอ่านหนังสือแล้วนะคะ วันนี้ค่ะอยากจะฝากทุกคนนะคะ ที่ต้องการเดินหน้าสู่ความสำเร็จไม่ว่าคุณค่ะ จะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร สิ่งที่สำคัญที่ทุกคนจำเป็นจะต้องทำเลย หรือใครค่ะต้องการที่จะพาตัวเองค่ะ ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำนะคะ โค้ชแนะนำว่าคุณต้องทำสิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องเป็นคนที่โฟกัสการอ่านหนังสือด้วยนะคะ ทุกคนคะโฟกัสการอ่านหนังสือ เพราะว่าหนังสือจะทำให้เรามีไอเดีย ได้พรั่งพรูตลอดเวลาเลย โค้ชเนี่ยค่ะ แต่ละวันเนี่ยค่ะผลิตไอเดียผลิตคอนเทนต์อยู่ในหัวเยอะแยะมากมายแล้ว พออยู่ในหัวก็ต้องจดออกมาให้เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราค่ะ ได้ใช้สมองของตัวเราเองนะคะทำให้มีไอเดียต่อยอดไปได้ต่อได้ต่อได้ต่อค่ะทุกคนค่ะ การอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนทุกท่านค่ะ ได้ไอเดียเยอะแยะมากมาย และผลิตคอนเทนต์ได้ตลอดเวลา 365 วันล่วงหน้าไปเลยโอเคไหมคะเขาก็เลยตั้งใจเอาความรู้นี่ค่ะ มาบอกเพื่อนๆทุกคนว่า การที่จะทำให้เรานะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้น คนที่เขารวย คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาล้วนอ่านหนังสือกันทุกคนค่ะ หลายคนบอกว่าโอ้ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเลยจริง ๆ แล้วทุกคนมีเวลาเท่ากันค่ะ แต่วันนี้คุณสามารถจัดเวลาได้ด้วยตัวคุณเอง อย่างโค้ชค่ะโค้ชจะจัดเวลาในการอ่านหนังสือวันละ1ชั่วโมง ซึ่งการอ่านหนังสือนี่ค่ะโค้ชก็จะมีการจดเลคเชอร์ จะมีการทำในเรื่องของการไฮไลท์ข้อความต่างๆ ที่เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ที่เราจะสามารถเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ได้ การอ่านหนังสือจะทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆตลอดเวลาโค้ช confirm 1,000,000%คนที่เขารวยคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาล้วนแบ่งเวลาในการอ่านหนังสือนะคะ เพื่อเพิ่มปัญญาให้กับตัวเราค่ะทุกคนค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยโค้ชก็เลยตั้งใจมาบอกทุกคนนะคะ และก็ยังมีนะคะ อย่างวันนี้ค่ะโค้ชก็อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ จูบกบตัวนั้นซะนะคะ ซึ่งการจูบกบตัวนั้นซะเป็นหนังสือของท่านอาจารย์ไบรอันเทรซี่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีคนที่เขาประสบความสำเร็จในด้านของการเป็นนักเขียนเนี่ยค่ะเขาก็ออกมาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันคุณนะคะโค้ชจะแบ่งปันว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ มีความสำคัญกับทุกคนมากเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะแนะนำให้ทุกคนไปอ่านนะคะ ทุกคนจ๋าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะจ๊ะเนาะเนี่ยค่ะคนเขียนนะคะก็คือคุณคริสติน่านะคะนี่ค่ะ ไปซื้อมาอ่านนะคะ ทุกคนจ๋าทุกท่านจะประสบความสำ